เร็วๆ กูเกลียดอีกระเทยนี่ ออกแถลงการจากเมืองทิพย์ นะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวจะมีการอ่านคอมเมนต์
อ่า
กันบ้างนะคะ เพื่อว่าให้ เอฟ ซี ที่น่ารักของพระนางเสขลเทวี พระนางพุ่มทอง สิบเก้า พุ่มทอง ได้ คุยกันบ้าง คอมเมนต์มาอะไรยังไงนะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะในการนี้ คนที่จะมาสมัครเป็นเจ้าหลวงนะคะ เพราะฉะนั้น พระนางเสขลพุ่มทอง นะคะ เลือกแล้ว
เออใครล่ะล่ะ
เออเพราะฉะนั้นน้องคริส
เออ
เตรียมมาเลย น้องคริสถ้าดูไลฟ์สดนี้ ทักเข้ามาเลยค่ะ เออ ฉันเลือกแล้ว ก็คือเลือกของ เจ้าหลวงคริส แห่งเมืองพระ เพราะฉะนั้น นะ คนไหนไลฟ์สดอยู่ ก็ให้แชร์ออกไปนะ แชร์ออกไปให้ถึงเมืองมีด ให้ถึงเมืองท่าคอยนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกแล้วนะ เจ้าหลวงที่มาสมัครอ่ะ ได้น้องคริสเมืองพระค่ะ
เมืองพระคือเมืองอะไรไม่บอก เอฟ ซี สิ
หัวเมืองนครศรีธรรมราช อยู่ทางแคว้นเหนือของเมืองทิพย์ นะคะ มึงไปเอาโน้นมาให้กูอีควาย
อย่าวิ่ง
นุ่นไปเอามาให้กูอ่านไลฟ์สดเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาเลยแม่มีเอื้อมเขาล่ะ
กูไม่เอื้อม ไม่ใช่การของกู
โอ้ยเนาะอยู่ใกล้ๆนี่สูเนาะ
เออเป็นได้แค่กระเทยมึงอ่ะ
<laughs>
เออ อะไรเนี่ย ฝนตกหนักไหมแม่
เออ
ฝนตกหนักมากค่ะ ในในการนี้เมืองทิพย์นะคะ แปดร้อยสี่สิบสามคนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ดินดาลูกลูกรัก โอ๊ย เออ รูบง โอ๊ย ถ้ามึงจะดูรูบงมาดูค่ะ มึงไม่ต้องถามโง่อยู่
เออ เออ
นะคะ รูบงมึงกับรูบงกูมันก็ไม่ต่างกันค่ะ ดอกทอง
เออวีนแล้วหนึ่งแมตช์
เออเพราะฉะนั้น อาชิตา โอเค วินเจ้าหลวงลาว
อืม
ไม่ใช่เจ้าหลวงหรอกค่ะ มันเป็นได้แค่ค่าไทย นะคะ อ่านคอมเมนต์ได้วันนี้ ก็คืออยากอ่านคอมเมนต์มั่งไง
อืม
ก็ต้องการความสนุกเพลิดเพลินให้กับ
เออ
เอฟ ซี ที่น่ารัก สวัสดีครับเจ้านาง สวัสดีค่ะ เป็นได้แค่กระเทยหนึ่ง เออจำไว้นะ หาได้เป็นเจ้านางแห่งเมืองทิพย์ไม่โง่ ค่ะหญิงแท้ค่ะมีกีเออช่างมัน
เออ อ่า
นะคะ เมืองทิพย์น้ำท่วมไหมแม่ค่ะน้ำเมืองทิพย์ท่วมไหมเมืองทิพย์ไม่ท่วมนะแต่ว่า ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าค่ะ
อืม
นะคะ
พี่หญิงลีร้องทั้งคืน
แม่สวยมาก นะคะ แม่สวยสุดน่าจะเข้ารอบสาม โควิดสิบเก้าโอ้ย ให้มึงเข้าก่อนแล้วกันอีควายเสือกมาคอมเมนต์เยี่ยๆ
เออ
พูดกระเทยแก่หรือว่าผู้ชายแก่อ๋อ ไอ้ไบ
เออ
กระเทยแก่หรือว่า คนแก่นะก็แก่เหมือนกันนั่นแหละรวมทั้งตัวมึงด้วยมึงจำไว้
เออ
ใครจะเก้านิ้วอ๋อ มึงบอกว่าเก้านิ้วกูไม่ทราบว่าเป็นนิ้วหรือว่าเป็นเม็ดของมึงนะคะ ควาย พ่อกลับบ้านด่วนกลับไปแต่มึงเถอะง้อ หนึ่งพันสองร้อยคนสวัสดีค่ะในการรับชมนะคะประกาศแล้วนะเจ้าหลวงที่จะมาครองเมืองทิพย์นั่งบัลลังก์ต่างทองเคียงคู่กับพระมหาเทวีเจ้าก็คือน้องคริสจากเมืองพระค่ะ
อ่า อ่า เออ
แม่สบายดีไหมคะรักษาสุขภาพสบายดีค่ะ
เออ
ดูสวยขึ้นค่ะแม่ขอบคุณค่ะ เออนิ้วชนทิวานะคะตอนนี้นะในการของเมืองทิพย์นะคะได้เจ้าหลวงมาครองเมืองทิพย์แล้วก็ขอให้ติดตามกันแบบปังๆรวยๆคอยดูว่าเจ้าหลวงจะคอมาเมื่อไหร่นะคะเจ้าหลวงถ้าได้ยินจาก คลิปนี้ไลฟ์สดนี้ให้เจ้าหลวงคอมาเลยค่ะเพื่อ confirm
เออ phone in หนึ่ง
นะ เอออยู่ที่ไหนก็ confirm มาเลยค่ะนะเจ้าหลวงคริส
และ เออและไม่เอาโทรศัพท์มาไหมอัน
ไอ้กระเทยแก่โง่เหรอ
อย่าวี
ก็ไม่ได้พามาไอ้ควาย
เอาเลยไล่คอยังไง
ถามกูทุกเรื่องเอ้าก็คอเข้าของมึงไงควาย
เอาโทรเข้าของหนูแล้วไลฟ์สดยังไงล่ะแม่
เอ้าก็ให้มันเข้ามารู้ว่ามันมีอยู่ตัวตนอยู่จริง
แม่นะเหมือนสวย
โง่ โอ้ยสวยไม่สวยแต่
เจ๊เอาเอง
สวยไม่สวยกูก็แซ่บค่ะหยอกทอง
เออเออโอเค number one อ่ะ
ควาย ไม่ต้องมาดับเบิลวันกับกู
เออ
ไม่ใช่ภาษาของเมืองทิพย์
อืม
นะคะ สงสารน้องคริสฮะไปสงสารอะไรเจ้าหลวงเขาสมัครใจง้อ
เออ <laughs>
เออติดตามแม่ตลอดค่ะเจริญพร โอ้ย
อะไรนะ
กูไม่ทราบว่าพ่อมันเคยเป็นมหาหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เออคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็กัดกูดีดีแต่ว่ากัดไปเถอะเอาไอ้ที่มึงพอใจกูสาบได้กูก็สาบเหมือนกัน
เออ เออ โอเค number one
เออ แม่มองกล้องหน่อยค่ะกูมองแล้วแต่ว่ามึงอ่ะมองกูสิ
เออ
เออ แม่อย่าวีนกูไม่ได้วีนค่ะหวยออกอะไรเจ้าคะ
เออบอกไปสิ
ไม่เอาเรื่องหวยไม่เอาขอผ่าน
เอาทำไมล่ะ
เพราะว่าแต่ว่าชอบเป็นการส่วนตัวคือเลขสามนะคะสามสี่สามเจ็ดนะคะ
อืม
แซบหนึ่ง กูแซบแล้วหนึ่งเออ อ้อมชุติมาสวัสดีค่ะ เมืองทิพย์จงเจริญสวัสดีค่ะพระนางใบ้หวยหน่อยค่ะบอกไปแล้ว
เออ
ชอบเป็นการส่วนตัวถ้าไม่ถูกถ้าไม่ถูกก็อย่าด่ากูนะเออกูชอบสามสี่สามเจ็ดค่ะ
ยังไงสามสี่สามเจ็ด
พี่หญิงลีหน้าขาวมาก
โอเค
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ แม่ชักว่าวอย่างวันนี้อีดอกทอง
เออ เออ
โง่เหรอมึงไปได้กับใครมาถึงมึงมึงมีว่าวได้ชักเหรออีควาย
เออ เออ
ไม่ทราบว่าว่าวของมึงกี่นิ้วคะ อีดอกทองที่มาถามเนี่ย
<laughs>
ทักไปไม่ตอบหยิ่งว่ะ
เออ
กูไม่ได้หยิ่งเลย
อืม
ทักทุกคนตอบทุกคน
อ่า
นะคะแม่รักนะคะค่ะ สวัสดีค่ะคุณพระมหาเทวีเจ้าสวัสดีค่ะน้องครีม
อ่า
บอกว่าขอผ่านแต่สามสี่สามเจ็ดก็คือเลขชอบไง
เออ เออ
เออ เลขชอบไงคะ แม่สวยมากเลยค่ะ บล็อกแชทเก่งโอ้ย
เออ
ของไหนมาเย่ๆกูก็บล็อกหมดค่ะ
ตอบช้าก็บล็อกใช่ไหม
เออ นะคะตอบช้าก็บล็อกกูไม่ได้มานั่งรออยู่เออมึงรู้มาจากไหนอีควาย
เจ๊อะวีน
อีโง่นี่ประจำเลยมึงเอามาจากไหน
พี่หญิงลีนะ ได้แล้วโอเคนะเมื่อวันอืม
อีควาย แม่ใช้ครีมอะไรไม่มีริ้วรอยเลยค่ะโอ้ยไม่ต้องไม่ได้กลัวแม่กูยี่สิบแปดอยู่
เออ เออ
เออ จ้างปลดบล็อกหน่อยค่ะห้าร้อยเออ
เออ
ไม่ปลดค่ะก็คือบล็อกแล้วบล็อกเลยค่ะจำไว้ไม่มีที่ว่าจะต้องมารออยู่เพราะกูไม่เคยเกิดมาไม่เคยรอใครเกลียดการรอนะคะ
อ่ะ
ไอรีใช้ยาสีฟันอะไรอ๋อมาเรียกกูไออ้ายนะ
เออ
การศึกษายังไม่ผ่านแล้วยังแถมหน้าเสืออีกหน้าเสือกอ่ะเข้าใจไหมเสือก
เออ
ปากเหม็นลอยมาแต่ไกลอีดอกทองเสือกอีก
เออ
นะ แม่ทำไมจมูกแม่เหมือนนม โคสุนัขเลยค่ะ
อืมเออ
อ๋อ พอดีว่าถ้าว่าจมูกกูกับจมูกมึงก็มันก็ไม่ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นมึงคอมเมนต์อะไรมาก็กลับไปหาตัวมึงนั่นแหละอีดอกทอง
เออ โอเค โอเค number one แม่รู้เรื่อง
ณัฐวุฒิสวัสดีค่ะ แม่ ไม่ให้เรียกแม่เรียกพ่อได้ไหมอืมไว้ไปเรียกพ่อมึงแม่มึงเถอะกูยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ
เออ เออ เออ
อีทิพย์บอกอีแม่เหม็นเหมือนน้ำเคยเน่าค่ะอีทิพย์มึงไปเอามาจากไหนอีควาย
อย่าวีน
อีนี่สารแหน่ทุกเรื่อง พี่ลีไม่อ่านคอมเมนต์ผมมั่งเลย
เออ
นะคะ อ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าบางคอมเมนต์หัวเข่าไม่เจ็บยังหัวเข่าหายเจ็บยังตางหายแล้วค่ะหายแล้วแต่ว่ามันตกแหมเป็นสีดำตกสะเก็ดสีดำอะค่ะ
ตบแหมหนึ่งอ่ะ
นะไข่แกงแม่แม่ทุบมันเลยใช่บางครั้งอะนะ ฉันที่ว่ามาอ่านคอมเมนต์อะคือต้องการความสนุกแต่ว่าแกงเกินเหตุมันก็ไม่ใช่
เออ เออ
นะคะ แหมยี่สิบปีเมื่อสามสิบปีก่อนควาย
เออ เออ
มึงลองไปอ่านในบัตรประชาชนกูไหม search เข้าไปใน ฐานข้อมูลของ อำเภอไหม
ว่า
ง้อ ว่ากูเกิดพศไหน
เออบอกไปสิแม่
นะอีทิพย์บอกว่าแม่ชอบแอบชักว่าวอ๋อพอดีว่าอีทิพย์มันมีว่าวให้ชักค่ะ
เออ เออ
เออมึงก็ดีดีนะ ค่ะห่วงเสมอสวัสดีค่ะ ค่ะรักแม่ค่ะรักรักทุกคนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะใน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 นี้ขออนุญาตวางนี้เราอ่านคอมเมนต์เยอะแล้ว
เออ เอออ่ะ
นะทีนี้
ว่ามาไม่อยากขนาดนั้น
นะ
เดี๋ยวจะล็อกรอนให้รอบนี้
การที่ว่าเออเราอะนะ มีการที่ว่าเออถึงเราจะ มีคนรู้จักเยอะติดตามเยอะแต่ว่าในการของเราเราก็ไม่หยิ่งนะคะเรื่องบุญเรื่องกุศลพูดทุกคลิปว่าเออนะใครมีงานบุญอะไรตรงไหนที่พอสามารถที่ว่าพระมหาเทวีเจ้าจะไปได้ก็คือให้บอกเลยนะเราจะไปค่ะนะคะเราจะไปทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนบุญกุศลกุศลนะคะทำตลอด อย่างเช่นวันนี้อารามหลวงของวัดช้างให้นะคะ
มีการ
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะจากพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
อ่ะ
นะวันนี้เขามีการทำบุญนะคะให้กับ พ่อท่านทิมตลอดจนถึงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้แล้วก็ เจ้าอาวาสทุกๆพระองค์อ่ะนะ
อ่า
ที่รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดี เอฟ ซี คนไหนที่ว่าอยากจะมาดูโนรานะคะเทพศรัทธาคืนนี้นะคะวันที่หนึ่งคืนวันที่หนึ่งก็คืนวันนี้นะ
อ่า อ่า
เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะอยากจะมาดูคณะมโนราของเทพศรัทธานะก็ขอให้มาดูได้ค่ะหน้าวัดช้างให้วันนี้เรามีค่ะ
อ่า
นะคะ
แล้ว
ฝากเป็นกระบอกเสียงหน่อยนะ
อืม
เออจะได้คนไหนที่ว่า เป็น เอฟ ซี ของพี่หญิงลีก็ได้มาเจอกันนะนะคะจะได้มาเจอกันแล้วก็จะได้มาเซลฟี่กันนะคะให้หายคิดถึงนะไม่ต้องทักไปอยู่นะคะมาเจอตัวเป็นๆเลยค่ะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ
อ่า
คลิปที่เราทำคลิปอวยพรวันเกิดที่ทิปลงไปน่ะ
อ่า
นะเรายังรับอยู่ใครอยากจะเออใครถึงวันเกิดแล้วอยากจะทำคลิปอวยพรวันเกิดวันปีใหม่ตรุษจีนอะไรทั้งทั้งหมดทุกเทศกาลค่ะพร้อมทำให้นะคะพร้อมทำให้นะ
อืม
แต่ว่าไม่ต้องทักไปหาฉันนะทักหาอีทิพย์เพราะอีทิพย์เป็นคนจัดการเรื่องแบบนี้ฉันมันโง่เป็นเจ้านางหลวงนะคะกูไม่มาทำเรื่องแบบนี้
เออ
กูแค่แม่กูแค่มาสร้างคลิปไม่พอแต่ว่าคนที่ว่า ทำก็คืออีทิพย์คนที่อัดคลิปก็คืออีทิพย์นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องทักไปหากูนะคะเออแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ
อืม
เอฟ ซี ที่น่ารักที่ส่งของมาฮะที่ส่งของมาให้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้องโฟก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้องแมนที่อยู่อิสราเอลน้องโฟกอเมริกานะขอขอบคุณจากใจจริงแล้วก็ขอขอบคุณที่สุด ถึงที่สุดจากใจพี่หญิงลีคนนี้เสขละเทวีพระนางพุ่มทองก็คือ
อืม อืม
จอกจอกนะคะ
<laughs>
ที่ช่วยมีแรงผลักดันให้เราได้มายืนณจุดนี้มาถึงจุดที่ว่าโอเคแล้วก็คือจุดนี้แล้วนะคะถึงมันจะไม่สูง
อ่า
ไป มากกว่านี้ทีแต่ว่าเราก็ภูมิใจที่ว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างเขาแนะนำมาให้เราทำทำแล้วมันมีความสุขทั้งคนรับและก็คนดูแล้วก็คนที่ทำก็มีความสุขนะคะขอขอบคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะขอบคุณไปยังน้องที่ว่าร้านผ้าไทยผ้าไหมอะนะ
น้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้เพราะว่าเขา เขา ทักเฟซมาในชื่อร้านของเขาผ้าผ้าไทยอะไรสักอย่างอย่างนะน้อง แม่ขอบคุณนะพระนางเสขละเทวีพระนางพุ่มทองสิบเก้าพุ่มทองขอขอบคุณที่ส่งผ้าใหม่มาผ้าไม่รู้ว่าผ้าใหม่หรือว่าผ้าอะไรนะแต่ว่าน้องก็มีใจถึงราคามันจะไม่เท่าไหร่แต่พี่หญิงลีก็พร้อมรับแล้วก็ เอาไปตัดเย็บใหม่นะลูกนะเอาไปตัดเย็บใหม่เพื่อไปให้เป็นเป็นถุงสำเร็จ
อ่า
ไว้ใส่ในงานบุญต่างๆนะคะ
อ่า
ขอบคุณทั้งสายเข็มขัดอะไรด้วยเข็มขัดทองก็สวยค่ะที่ส่งมาขอบคุณมาก
อ่า
สำหรับน้องที่ว่าทักไปวันนี้ว่าจะส่งครีมส่งอะไรมานะคะที่อยู่พระรามสองอ่ะนะคะที่ดาพระรามสองอ่ะฟังแม่ดีนะคะแม่ขอบคุณจากใจจริงขอบคุณจาก ข้างในจริงๆที่น้องเมตตาต่อแม่นะคะรวมไปถึงน้องแมนรวมไปถึงน้องโฟกรวมไปถึงทุกคน
อ่า
ที่ส่งมาไม่ว่า
น้องที่ส่งกระเป๋าด้วย
พี่อะไรที่ว่าเออชื่ออะไรอ่ะน้องที่ส่งกระเป๋าอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้
นะ น้องที่ส่งกระเป๋าแบรนด์เนมมาด้วย สามพันกว่าบาทน่ะที่ส่งมาให้แม่แม่ก็น้อมรับแล้วก็เคารพนะในการที่ว่าลูกมีจิตใจที่ดีแล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักส่งของมาให้แม่แม่ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยมือสิบนิ้วที่กราบพระกราบสงฆ์กราบ
อ่า
บิดรมารดากราบพระวันทาสูงส่งนะขอขอบคุณแล้วก็บุญบารมีนะอันใดที่แม่กระทำไว้นะไม่ว่าจะจะไปทำบุญวัดไหนหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่เป็นทานบุญไม่ว่าบุญกฐินบุญผ้าป่าหรือบุญอะไรนะคะบุญเล็กบุญน้อยก็ขอให้ เป็นผลสะท้อนย้อนกลับไปหา เอฟ ซี ที่ว่ามีเมตตาต่อพี่หญิงลีนะคะส่งโน่นส่งนี้มาให้รวมถึงปลาหมึกก็ไม่ใช่ว่าปลาหมึกที่ว่า ด้อยเกรดด้อยราคาส่งอย่างดีมาให้ทานให้กินกันรวมไปถึงเรานะคะแล้วก็ส่งคนเจ้าทิพย์นะคะพระนางเสกขรเทวีสองคนเจ้าทิพย์นะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอให้มีความเจริญมีความปังแล้วก็ทำงานประกอบการสิ่งหนึ่งสิ่งใด
อ่า
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงมือสิบนิ้วของพี่หญิงลีก็กราบขอบคุณน้องๆจ๊อกจ๊อกด้วยนะคะที่ให้การสนับสนุนพี่หญิงลีแล้วก็อีทิพย์มาตลอดเพราะฉะนั้นในการนี้นะเรามาทำความเคารพมาเรามาทำความขอบคุณ
อ่า
สำหรับ คนที่ว่าเขามีน้ำใจแล้วก็ไม่เคยแกล้งเรานะคะไม่เคยแกล้งแม้ส่งของก็ส่งจริงๆมานะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่รับหมดนะคะรับหมดแล้วก็รับด้วยใจที่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเอ็นดูความสงสารนะขอให้ติดตามกันไปนานๆแล้วก็พยายามจะทำคลิปที่มันตลกเฮฮาปาร์ตี้ออกมาแบบนี้บ่อยๆให้เราได้ฟังกันนะลูกนะคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าเออให้การสร้างสรรค์มาโดยตลอดนะคะกี่พันคนแล้วมึงดูให้กูหน่อยทิป
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออ
ใจเย็นๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอดูช่อช่อนี้แป๊บหนึ่ง
เออ เออจะได้ดูว่าเออ จะได้พูดขอบคุณน้องเขาไปทั้งหมดกี่พันคนที่เข้ามารับชมรับดูอ่ะ
พันสอง
เออนะคะการไลฟ์สดแต่ละครั้งก็คือเป็นพันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือ ขนาดช่วงนี้ยังเป็นพันสองนะขอบคุณสำหรับที่เข้ามาติดตามรับชมกันอย่าลืมนะถ้าสนใจทำผมก็มาร้านอีทิปได้
อ่ะ อืม
เออเพราะว่าร้านอีทิปเรื่องการทำผมการทำสีแฟชั่นอะไรมันก็เป๊ะปังอลังดีอยู่แล้วนะสมแล้วที่ว่าเป็นเจ้าทิพย์ของเมืองทิพย์
อืม อ่าอวยยศแล้วหนึ่ง
เออนะคะ อีควายขอบ
เจ๊อย่ากูตกใจ
โอ้ยยศไอ้
โอเค
มึงนี่ชอบแสดงความเหี้ยออกมา
โอ้ยตกใจพี่หญิงลี
ดอก ขายขำตลอดดอกนี้
นะเออเดี๋ยวฉันตกใจรอบหน้าฉันหนีบหูนะเจ๊โอเค
มา มาเลยมึงจะหนีบหูใคร
โอเค
อีกระเทย
เจ๊เอาพี่
เออเพราะฉะนั้นในการนี้นะ
โอเคอ่ะเอามา
ขอบคุณ ทุกคนที่ทำให้เราสองคนพี่น้องนะเออได้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนติดตามนะบางคอมเมนต์รู้ว่าเข้ามาแกงเพื่อรักแต่ว่าก็ขอขอบคุณด้วยแต่ว่า
เออ เออ
บางคอมเมนต์ที่มั่นไส้กูหรือยังไงก็
เออ
ให้มึงมีความสุขไปกับสิ่งที่มึงทำแล้วกันนะ
โอเค number one
เพราะฉะนั้นกูฝากไว้ทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีนะเพราะฉะนั้นนะเมื่อรู้แล้วอะไรก็แล้วแต่
อืม
นะ พยายามจะปรับปรุงตัวเราเองสองคนอีทิพย์เนี่ยพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นตลกเฮฮามากกว่านะเราไม่ได้มาแอปค่ะนะคะเราไม่ได้มาขายขำค่ะ
อืม เออขายสวยใช่ไหม
เออ นะคะเราทำคลิปออกมาก็คือทำคลิปจากใจจริงเป็นธรรมชาติของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นคนไหนที่ว่าพระนางสิกขลเทวีพระนางพุ่มทองสิบเก้าพุ่มทองบล็อกคือกูบอกแล้วชีวิตกูเกิดมาไม่ได้รอใครเพราะฉะนั้นจะให้กูมันรอตอบแชทโน่นนั่นเป็นไปไม่ได้ไม่เอานะคะ
<laughs> เออ เออ อืมตอบตอบช้าบล็อกใช่ไหมแม่
เออตอบช้าคือบล็อกค่ะนะคะแล้วก็ก่อนที่ว่าเราจะสิ้นสุดการไลฟ์สดณบัดนี้นะ
เดี๋ยวก่อนเล่อ่ะ
อย่าลืม
อ่ะ
นะคะคืนนี้มาชมคณะมโนราเทพศรัทธาของน้องอาร์มเขานะคะของน้องอาร์มลูกหลานมโนราเซี่ยงน่ะนะคะช่วยมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องเขาแล้วก็น้องโจ๊กน้องอะไรด้วยนะคะจากพัทลุงน่ะ
อ่ะ อืม
นะ
อืม
มันมโนราโจ๊กมโนรา ดักดูดอะไรก็แล้วแต่แหละมานะมาเออมาเชียร์มาชมกันเราจะได้
อืม อืม
พบเจอสิ่งที่ดีงามในงานบุญ
แล้วฝากอะไรถึงน้องอ่าเบลล่าลานีล่ะ เออ
อะไร
ก็น้องเบลล่าไงแม่น้องเบลล่าลานีอ่ะ
อ๋อ ฝากถึงเจ้านางเบลล่ารานีนะ
อ่า
ขอบคุณค่ะที่ให้การสนับสนุน cover นะคะ cover ในคลิปของเจ้านางสิกขลเทวีค่ะขอบคุณนะการนี้นะน้องเบลล่ารานีค่ะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นน้อง เป็นนักแสดงที่ดีมากนะคะพระนางสิกขลเทวีพระนางพุ่มทองสิบเก้าพุ่มทองก็ติดตามน้องอยู่ค่ะนะคะเรื่องอ่อเจ้าอ่ะติดตามอยู่นะคะขอขอบคุณค่ะ
อ่า
แล้วก็ฝากถึงนักเรียนนักศึกษาที่น้องเรียนอยู่ก็วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ ก้าวผ่านอุปสรรคไปด้วยกันนะคะโอเคนะคะน้องนะ
อ่านี่แม่แล้วโควิดโคโควิดด้วยที่ว่าลักลอบเข้าเมืองแม่วีนหน่อย
นะคะ
เออ
เพราะฉะนั้น
เออ อ่า
นะในการใดก็แล้วแต่ที่ต่างชาติต่างเมืองดั้งขอมนอกเมืองนอกรีดอ่ะ
อืม
เออแอบเข้าเมืองเราทำให้โควิดที่สิบเก้ากลับมาระบาดขึ้นมาอีกก็ต้องช่วยกันดูแลสอดส่องนะเอออย่าให้เข้ามาอย่าให้เราต้องดูแลตัวเองด้วยอย่าลืมแมสอย่าลืมทำความสะอาดร่างกายนะแล้วก็ทุกอย่างก็คือหลีกเลี่ยงที่ว่าคนไปไหนก็คือถ้าว่าเจอคนกลุ่มมากหมู่มากก็ให้พาแมสพาอะไรใส่ไปเพื่อต้องการการโควิดที่สิบเก้าขอให้ดูแลรักษาตัวเองขอให้บุญบารมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่ข้าพเจ้าในนามของพระนางสิกขลเทวีพระนางพุ่มทองสิบเก้าพุ่มทอง
อ่า เนี่ย
นะ
อ่า
อาราธนาบารมีของพระองค์ท่าน
อ่า
จงช่วยคุ้มครอง เอฟ ซี ที่น่ารักและ เอฟ ซี ที่ดีๆของข้าพเจ้าให้ประสบความสำเร็จทุกการเทิน
อ่าโอเค
นะคะจบการไลฟ์สดนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวแป๊บนึงแหละใจเย็นๆตั้ง โอเคนะเมื่อวาน
อีกควายนี่ก็หนีบผมย่าอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวหนีบกันน้นเดี๋ยวหนีบกันนี้
โอ
โอ้ย
โอเค
นะคะบ๊ายบายค่ะจบ
โอเคนะเมื่อวานนะ
เออ
ชุด <laughs> ชุดสวยอยู่นะแม่นะเออชุดสวยนะน้องนะนี่จะให้ดูชุดฉี่นะ <laughs> เออโอเค number one นะคะขอบคุณนะคะทุกคนนะ
พอ อีกระเทย